Folly like a moat around the castle, stay afloat. Catch a second wind, thin is the air I breathe. Teary eyed, nose running, wipe the snot on my sleeve. I'm calling on the Savior to be all that I need. Please forgive me, my behavior had me lost in light speed. Times like these that make me say.
เฮ้ย ทำอะไรอยู่เนี่ย
test หัวไฟครับ
test หัวไฟ
ครับ
test ยังไงอะ โอ้ยเห็นคุณขับช้าเป็นเรือเกลืออย่างเงี้ยนะ
โอ้โห
ลงมาลงมา
รถก็ป้ายแดงแล้วก็หัวไฟเพิ่งไป test มาเมื่อครั้งที่แล้วมาฮะ
โอ้ คุณขับช้าๆอย่างนี้นะ รถเนี่ยซื้อมาใช้งานนะไม่ได้เอาไว้ทนุถนอมนะถึงเวลาใช้ก็ใช้มันไปถูกไหมแล้วขับอย่างนี้เนี่ยนะแล้วลองหัวไฟนี่นะมันจะมีเรื่องได้เรื่องเหรอ
ครับ ผมไม่กล้าขับเร็วครับพี่
โอ้ มา โอ้ยแล้วหัวไฟก็ห่อที่อย่างนี้ โอ้ไป ไม่ได้เรื่องเลยโอ้ยทำได้ยังไงงี้อ่ะตัดให้หมดเลย
ผมกลัวมันจะถลอกหมดอะพี่คง body มันอะ
ไฟแฟลชของเรานะคุณก็รู้อยู่แล้วนะว่าของเราเนี่ยเราต้องการจะให้ช่างภาพมืออาชีพใช้ นะ งั้นของเนี่ยมันทนทานมากอยู่แล้ว
คืองวดที่แล้วมันเพิ่งเอารถไปทับมานะพี่แล้วตอนนี้ต้องวิ่งวันนี้ผมก็ไม่เอานี่ห่อไว้ผมกลัวมันถลอกปอกเปลือกหมด
ไม่ต้องห่อไม่ต้องสนใจไม่เป็นไรนะเรายังมีหัว2หัว3หัว4ให้คุณลอง นะผมมั่นใจว่ายังไงเนี่ยมันแข็งแรงนะครับ
แล้วระบบข้างในล่ะครับ ผมกลัวผมวิ่งไปเร็วแล้วมันสะเทือนกลัวระบบข้างในด้วย
ไม่เป็นไร นะเดี๋ยว ผมจะบอกคุณนะว่าข้างในเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟแฟลชนะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเดนเซอร์นะไม่ว่าจะการเชื่อมต่อสายไฟเนี่ยนะครับการต่อนี่นะไม่ได้ต่อแบบง่ายๆเลยนะครับทุกอย่างแบบมีสล็อตหมดเลยนะครับงานทุกอย่างเนี่ยก็เรียกว่างานแบบงานฝีมืออะ craftsmanship เนี่ย มันสมบูรณ์มาก นะแต่ละหัวนี่เรียกว่าไม่มาตรฐานในการประกอบเนี่ยเท่ากันทุกหัวเลยโอเค
แล้วนี่จะให้ผมขับ test ต่อไหมฮะ
ไม่ต้องแล้วผมขับเองเลยเดี๋ยวผมจะขับแบบกระชาก แบบสวมวิญญาณแบบขี้ๆเลยดิบปี๊ดปี๊ดให้คุณเห็นเลย ดูที่มันจะเป็นยังไง
Circle by my folly like a moat around the castle, stay afloat. Catch a second wind, then.
เอาเลยนะครับเดี๋ยวผมขับแบบไม่เกรงใจนะครับเอาแบบฟรีนะครับล้อฟรีเลยนะครับ
Ready. Set.
ยังไงครับ โอเคขอ เรามาปลั๊กไฟมาเสียบนะครับ โอเคครับยังไงไหมครับ ยังไงครับ อันนี้กำลังอ่อนสุดนะครับ กำลังแรงสุดนะครับ โอ้ ทุกอย่างยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ยังไงครับ เดี๋ยวเข้ามาคุยกันต่อนะครับ ว่า ไอตัว Fokon รุ่นเฟรมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมมีความมั่นใจมากนะครับว่า มันทนทานเพียงพอครับเพราะว่า ผมเองได้มีส่วน ที่จะเข้าไป ผลิตโหไฟรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าไอตัวพลาสติกนี่ครับก็ ทนความร้อนสูงครับเป็นพลาสติก ABS นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมีความแข็งแรงหมดนะครับแล้ว คอยพบกับรีวิวนะครับ ความคงทนของไฟแฟลชของเราในตอนต่อไปนะครับ ครับ
Leaving breadcrumbs for when I stray. Yeah. A lot of sacrifice and the price you pay. Living like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. My heartfelt desire be more like you. Try not to quench your fire with the things I do.
My life be like ooh ah ooh, dum dum ditty. Here come that boy from the capital city. Last up on the grist, new ditty. But eight bars of the truth will do. I believe there's a bride that's stunning, and I believe in the kingdom coming. I believe if you seek the truth, you don't need to look far, 'cause it's gonna find you. So why, oh why do I trip and stumble? And ooh ah's commitment crumbles. I can't believe that I'm here.